ส่วนเรื่องของคนงานเทปูน สิบห้า คนที่ถูกจับเมื่อวานนี้ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน วันนี้นายจ้างของคนงานเหล่านี้ไปยื่นหนังสือร้องเรียนถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะที่บริเวณหน้าโรงพักบางแก้วค่ะ จากกรณีที่นายจ้างหญิงคนหนึ่งโพสต์คลิปกล่าวหาตำรวจฉีกเอกสารหนังสือรับรองในการเดินทางช่วงเวลาเคอร์ฟิวก่อนที่จะจับกุมคนงานเทปูนรวม สิบห้า คน ไปดำเนินคดีในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ต่อมาตำรวจสภ.บางแก้วยืนยันว่าที่ตำรวจฉีกทิ้งก็คือเอกสารหนังสือรับรองในการเดินทางช่วงเวลาเคอร์ฟิวที่ไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีลายเซ็นอนุมัติของฝ่ายปกครองและฉีกทิ้งหลังจับกุมเพราะเป็นเอกสารที่ไม่ถูกต้องล่าสุดนางสาวพลอยชนกสิโรเวศอายุ สามสิบสี่ ปีในฐานะนายจ้างของคนงานทั้ง สิบห้า คนได้เดินทางมาที่หน้าสภ.บางแก้วเพื่อยื่นหนังสือขอความกระจ่างในเรื่องเอกสารที่ทางบริษัทได้ออกให้แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่สมบูรณ์และใช้ไม่ได้และถูกฉีกทิ้งต่อมาพันตำรวจตรีชวริตเลาหะอุดมพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็จึงมาพบกันเพื่อขอความกระจ่างในเอกสารเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของนายจ้างหญิงรายนี้กันค่ะ
เวชไปแล้ว
เทไปแล้วก็ต้องเทให้จบ
อืม
ค่ะ
นี่นี่คือนี่คือเหตุผลสำคัญก็คือว่าทำไมเราถึงออกจากที่ทำงานในช่วงเวลาพรก
ใช่ค่ะใช่
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือมีการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสาร
ค่ะตั้งแต่พรกฉบับแรกแล้ว
ทางบริษัท อืม
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่พอออกพรกมาทางบริษัทแม่เราบริษัทใหญ่
อืม ครับ
ก็ทำเอกสารมาเลยคันแรกอ่าคันแรกเดินทางกลับมาที่ลำลูกกา
อืม ครับ
ที่ลำลูกกาโดนตรวจ
อืม
นะคะสำหรับคันแรก
ด้วยเอกสาร
ด้วยเอกสารชุดเดียวกันที่ถึง
ชุดเดียวกัน
อ่าสภ.ลำลูกกาก็ดู
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างสภ.ลำลูกกา
โอเค ก็ปล่อยกลับไม่ได้มีอะไรเลย
อืม ครับ
ไม่ได้ระบุด้วยว่าเป็นสภ.เขา
เพราะว่าเอกสารครบถ้วนถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ได้ยื่นต่อหน่วยราชการแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ